สบายดีบ่อแม่พี่น้องบุดูะปูสุขอนเนาะการินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวอสดาคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ว่าสุดาส e ิไปเอาหัวออกแต่ขอเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งนํากันเลยพี่น้องตะเป็นกําลังขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ตะเป็นกําลังขึ้นเนาะอย่าบอสดาสิย่างไปพุ่นแหละเนาะขอหัวพุ่นแหละเนาะพี่น้องเอาหัวออกแต่ขอก่อนเนาะ ในลงในป่าพี่น้องเอ้ยจะเสียงนกเสียงโนูนะบรรยากาศในลงในป่าพี่น้องอยู่ทิรงนผู้พิเด้พี่น้อ,องนี่พี่น้อ,นนอนะง,ขอของเน,งเนานะ,นะ,ะ,ะานะทางไปขอกงัวก็สิเป็นลงเป็นป่านะพี่น้องสิมีแต่ลงแต่ป่านะทางไปขอกงัวแต่เว็นกำลังขึ้นพี่น้องไอ้พวกเนานะ นั่งึ้นพี่น้องกะใ,ใกล้ชิฮอดขอกง้อไอ้นาะพี่น้องโอ้ควายจิลล์พี่น้องเอ้ยควายจิลล์พี่น้องคว,อควายจิลลนะ์ควายจิโปมเนาะควายมังไงด้พี่น้องเอ้ยนี่ควายมักุดบ่แถวนี้เนาะจังรับนี้ ยน่ยเห็ดปวกออกกับห้าแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเห็ดโค่นอะไรเนาะกับห้าแถวนี้แหละนี่พี่น้องห่อนเลยพี่หน่อยห่อนเลยพี่หน่อยหอนเลยพี่น้อง Oh. ของบอลเนี่ยยาบ้าเสดได้ที่เอามาออกเลยนะพี่น้องหนะ่อยพี่น้องมาหน่อยกับล่างออกใหมนะ่ให้พี่น้องลูกลูกแม่ตัวนี้เนาะนี่เป็นแม่เนาะนี่ลูกเนาะล่างออกใหม่พี่น้องเอ้ยนี่สองโตคนแะม่หนังกับแม่กับแมนเนาะมาหน่อยพี่กัน เยอสิแกเสื่อมไปมากพี่น้องแกปล่อยแถวนี้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามอสระออมหัวใบบดเลยเนาะแถวนี้เน,ะนะาะออมหววัวในะนะนะบนมไห้มันออกนะพี่น้องออมใบเนาะแล้วก็หัากะย่ามเศร้าอย่างเสียน,นะพี่น้อ,องหัากะมาแกออกแต่รักอย่างเสียนะพี่น้องเนาะแล้วก็แกออกแต่รักกับปอยนะพี่น้องปล่อยมันกินหญ้าแถวนี้เลยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องบาสุดากรับทำการปล่อยแล้วเรียบร้อยเนาะหัวหน่อยมีสามตวัวพี่น้องเอ้ยมี่สามแม่เนาะสามแม่ออกลูกเนาะพี่น้องออกลูกสามแม่เนะาะใหญ่เบาพิษประชองตนะัวเนาะจริงๆแล้วมันมีสามเนาะพี่น้องมีสามตัวเนาะสามแม่ออกออกลูกเนาะพี่น้องจะบบาสุดากับปอยแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องปล่อยวัตสุเมนาะ อันนี้ก็จะเป็นช้อนมันนั่นนีน่พี่น้องอ้อมใบเน,นาะอ้อมหัวใบผู้ไฮง้อเข่าไปกินมันนะนะพี่น้องเนาะอ้อมใบแงามเสาตัวสีวกับมาปล่อยเนาะพี่น้องมาปล่อยแลกับแง้มแรงเากับมาผูกไว้นะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบนะ่มียังไล่เนาะมาปล่อยง้อยง้มเสาเนาะพี่น้องกับผัพี่น้องกดไส้กดแชร์กด ติดตามให้บาสดาไ่เด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บาสดาคลิปต่อไปเนาะพี่น้องแต่โอเคพี่น้องพอขั้นคลิปหนาเด้พี่น้อง